ก็เอิ้นนกกดครับผม เพิ่นจะมากิน ลอยมากินข้าวเดียวพี่น้องลอยขาบไป ขาบไปเรื่อยเด้อพี่น้อง สวัสดีครับมื้อนี้ก็พ้อกับบ่าวนองในช่องกบปลาพารวยนะครับพี่น้องเนาะมื้อนี้บ่าวนองก็จะพาพี่น้อง ไปอัปเดตเบิ่งกบครับผมกบเฮาก็เริ่มประมาณได้2 เดือนแล้วครับพี่น้องมื้อนี้บ่าวนองก็จะพาพี่น้องไปอัปเดตเบิ่งกบเนาะเพราะว่ากบก็เริ่มจะใหญ่แน่แล้วพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้บ่าวนองก็จะพาพี่น้องไปเบิ่งกบเลยนะครับเนาะไปเบิ่งเลยครับผม เบิ่งเลยครับพูด เป็นแต่เบิ่งดีครับผม ชมเบิ่งเลย นั่งกินน้ำขางสาเจ้าข้อเจ้าแค่อยู่พี่น้อง เป็นตะเบิงเนาะครับเนาะ อู้ พี่ครับพี่น้อง ตัวนี้ก็จะออกขาวๆเนี่ยจักหน่อยพี่น้อง มีสีขาวนำเนาะครับเนาะเพิ่นก็อยู่น้ำปลาพี่น้องบ่าวน้องก็ เอาปลาออกให้เพิ่นจักหน่อยครับแต่กี้สิมีแต่ปลาหญ้าเนาะบ่าวน้องก็ ลกหญ้าออกให้เพิ่นครับกำลังสิ แปลนจักหน่อยพี่น้อง อู้ตัวนี้ใหญ่แห้งพี่น้อง ตัวนี้ใหญ่มากเลยครับ โอ้ พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศยามเที่ยงครับพี่น้อง เพิ่นก็มากินดีคือเก่าครับผม เพราะว่าบ่าวน้องยังให้3เวลาอยู่ครับผมจะให้เพิ่นโตใหญ่ไว้เนาะ จะให้ เช้าเที่ยงแลงครับ เฮากบเฮาก็จะได้ใหญ่ไว้ครับพี่น้อง เบิ่งเพิ่นเล่นน้ำครับ เพิ่นได้กินอาหารแล้วก็เล่นน้ำดีแฮง อู้นั่งเจ้าคอจะแค่อยู่น้ำฟังพี่น้อง พี่ครับ ให้พี่น้องเบิ่งอยู่ข้างฝั่งเนาะ เป็นตะเบิ่งครับพี่น้อง อู้นี่น้ำปลาหญ้าก็มีพี่น้อง อู้เบิ่งเลย เพิ่นก็จะได้อยู่แบบธรรมชาติเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งเลยครับ อยู่น้ำปลาหญ้า นั่นเจ้าคอจะแค่ เพราะว่าบ่าวน้องก็เฮ็ดไว้นี่แหละครับผม ทั้งบุญก็จะเป็นปลาเข่าแต่ว่าเพิ่นก็จะเหลี่ยมแน่จักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะอู้นปลาเข่าของบ่าวน้อง เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเบิ่งบ่อที่3ครับผม มีอยู่4บ่อพี่น้อง ตัวนี้บ่อที่3ครับ ตัวนี้ก็สิโตดำปึ๊ดเลยพี่น้อง โตเป็นสีดำแห้งเนาะ นั่งเจ้าคอจะแคพี่น้อง ตัวนี้บ่าวนองก็เอา ไม้มาให้เพิ่นง่อยนะครับเนาะเพราะว่าสาตัวนี้ก็จะเป็น แต่ก่อนจะเป็น บ่าวนองเลี้ยงบักหอยครับหมองนี้ ก็เลยเอาบักหอยออกก็เลยเอากบมาลงครับผม เอากบมาลงแทนเนาะ นี่นะครับผม บ่าวนองก็จะเฮ็ดไว้อยู่คร่าวๆซ้ำนี่แหละเนาะ พอได้ให้พี่น้องเบิ่ง ทั้งพี่ก็จะเป็นหอยเชอรี่ครับบ่าวนองก็เลี้ยงหอยเชอรี่ใส่ในนี่ไว้น้ำเนาะ นี่ครับในกระชังบกครับทั้งปูนก็จะเป็นกบคอนโดข้างกันครับ พาพี่น้องมาเบิ่ง สมบ่อนี้อีกครับผม อยู่น้ำปลาหยาเนาะ พี่ครับพี่น้องเพิ่นหลีน้ำปลาหยาเป็นตะเบิงแห้งครับ นั่งหลีน้ำปลาหยาเพิ่น ย่านตัวใหญ่กินเพิ่นครับ แต่ว่ารุ่นนี้ก็ เริ่มสิเศร้ากินกันแล้วพี่น้อง แต่ก่อนรุ่นน้อยเนาะเพิ่นก็กินกันดีแห้ง ถ้าใหญ่ซ้ำนี่แล้ว เศร้ากินกันแล้วพี่น้อง เป็นตะเบิงครับผมนั่งเจ้าข้อจะแค่อยู่กิน นี่มาเลยครับตัวใหญ่ๆเนาะตัวนี้ตัวใหญ่กว่าหมู่ เพิ่นเล่นน้ำดีครับเพิ่นลงมากินอาหารเนาะจ้ำแจมจ้ำแจมอยู่พี่น้อง ยามเที่ยงก็กินดีครับผม เลี้ยงกบ อาหารบ่เพียงซ้ำปลาดุกครับผม ปลาดุกนี่จะอาหาร เปียงแห้งเนาะถ้ากบนี่ โอ้ได้หลายครับได้โดนเนาะถ้ากบ ถ้าให้ปลาดุกนี่แป๊บเดียวพี่น้อง ถ้ากบนี่โอ้ย ได้กินโดนแห้งครับ เลี้ยงกบนี่จะบ่เปลืองหัวอาหารปานใดพี่น้อง โอ้โห ให้พี่น้องเบิ่งมุมกว้างเนาะครับเนาะ เพราะว่าขนาดบ่อของบ่าวนองนี่ก็2 เมตรครับผม2 เมตร ทางกว้าง2 เมตรเนาะทางยาวนี่3 เมตรพี่น้อง ก็จะเฮ็ดไว้ อยู่แบบนี้แหละครับผม เดี๋ยวบ่าวนองก็จะถอยมาให้พี่น้องเบิ่งเนาะ นี่ครับบ่าวนองก็จะเฮ็ดเลี้ยงกันไว้จังซี่ล่ะ 3-4 บ่อพี่น้องไปพูนล่ะ แล้วจะพาพี่น้องไปเบิ่ง บ่อใหญ่เนาะครับเนาะ พี่ครับบ่อใหญ่เฮา บ่อนี่ก็ ใหญ่กว่าหมู่ครับผมพูด โตเพิ่นก็ใหญ่กว่าหมู่เนาะ น้ำของบ่าวน้องก็บ่เอาเลิกปานใดครับ ก็จะเอาพอดีพอดีเนาะ นี่ครับเบิ่งเลย เลี้ยงแบบนี้ก็ง่ายดีพี่น้อง เวลานั้นเราก็ขุดบ่อแล้วก็เอาผยางปูลงไปเลยเนาะ ก็เอาขี้ดินปกฟังเพิ่นไว้แล้วก็ได้อยู่ขนาดนี้แหละพี่น้อง เราก็จะได้บ่อกบมา เลี้ยงกบ พื้นที่หน่อยนะครับเนาะเราก็เฮ็ดได้ ใส่งบบ่หลายครับถ้าเฮ็ด แบบนี้เนาะกระชังบกเฮานี่ พอของบ่าวน้องนี่ก็เลย มีกระชังเก่าเนาะครับเนาะมีแพเก่าแตะกอนของกบนี่แหละครับผมบ่าวน้องก็เลยเอาขึ้นมาเฮ็ด เป็นบ่อดินครับพี่น้องแต่ก่อนเพิ่นก็อยู่ในเป็นกระชังอยู่ในน้ำเนาะ บ่าวน้องก็เฮ็ดปีกายครับ ก็เลยเอามาเฮ็ดปีนี้นำครับผม เดี๋ยวสิพาพี่น้องเบิ่งรุ่นน้อยเพิ่นนำครับผม รุ่นนี้เพิ่นจะน้อยกว่าหมู่ นี่ครับผมรุ่นน้อยนะยังเป็นหัวก็มีได้พี่น้อง เป็นหัวพูนอยู่ทางใต้ครับยังหลายอยู่พี่น้อง ถ้าเพิ่นเป็นขาเพิ่นก็จะขึ้นมาทางโคก นี่นะครับ ออกขาแล้วก็จะขึ้นทางโคกได้สบายเลย ถ้าม้วนเป็นหวกอยู่เพิ่นก็จะลอยอยู่ตามน้ำ เวลา ตัดหางแล้ว ก็จะขึ้นมาเป็นอยู่ทางโคกเลยพี่น้องบัด บ่าวน้องก็เลยเฮ็ดใบบ่อเดียวเลย ใบนี้นะเนาะ รุ่นนี้ของบ่าวน้องก็ขายตัวละบาทพี่น้องรุ่นน้อยๆนะเนาะ พี่น้องเพิ่นก็เข้ามาซื้อนำบ่าวน้องประจำอยู่ครับผมซื้อกบลูกตัวละบาทเนาะ กำลังใหญ่แหละพี่น้อง เดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่งรุ่นใหญ่ครับผม รุ่นใหญ่เป็นตะเบิงกว่าครับโอ้เบิ่งติล่ะพี่น้อง เพิ่นก็จะคอจะแค่อยู่น้ำหิมฝั่งเฮานี่แหละครับผม คู่มือนี้ก็ต้องได้เลี้ยงไว้พี่น้องกบก็ได้ หาเกิดธรรมชาติเองนั่นยากแฮง หากบยากครับผมเฮาต้องเลี้ยงไว้เนาะ ถึงเฮาบ่ได้ขายก็เป็นเมนูเจ้าของเนาะพี่น้อง เบิ่งครับ บ่าวน้องว่าตะเลี้ยงหยังขึ้นมานี่ ขายได้เบิดครับแต่นี่ก็ยัง เลี้ยงกบใหญ่บ่ทันเพิ่นนี่เนาะเพิ่นก็อยากได้อยู่แต่ว่า มันยังน้อยครับพี่น้อง ของบ่าวน้องก็ยังบ่ทันใหญ่ปานใดเนาะปกติก็ซ้ำนี่ก็พอต้มอยู่ดอกพี่น้องแต่บ่าวน้องก็อยากให้ใหญ่กว่านี้จักหน่อยครับ จะเลี้ยงไว้ให้จัก 4-5 โตโลนะพี่น้องเฮาจังสิได้ ถ้ารุ่นนี้ก็จะได้อยู่ประมาณ 7-8 โตโลครับพี่น้อง เพิ่นก็ใหญ่แล้วล่ะ แต่ว่าก็อยากให้จัก4โต5โตโลแล้วพี่น้องจังสิพอดีขายเนาะ โอ้ครับเพราะว่าเพิ่นก็กินอาหารบ่เปลืองดอกพี่น้อง กบนี่กินอาหารนี่บ่เปลืองเลย มีแต่ปลาดุก ปลาดุกนี่กินเปลืองนี่พี่น้องหว่านลงบ่ได้ก็บ่เหลือบางทีแล้วพี่น้องบ่าวน้องหว่านลงแต่โดนๆพุ่นเด้ครับ อาหารยังยังอยู่คือเก่าอยู่นี่เพิ่นก็กิน บ่ค่อยอันนี้ปานใดเนาะ กินบ่เปลืองพี่น้อง จังว่าบ่าวน้องหว่านให้เพิ่น ยามมื้อเช้ามื้อแลงครับ ยามเที่ยงนำ เช้า เที่ยงแลงพี่น้อง ฟังน้ำพุ่นก็กินดีอยู่พี่น้องพุ่นโดดแซวๆอยู่ พูดครับ บ่อนั่นเนาะ เพราะว่าบ่าวน้อง บ่ได้หาแนว ปิดบนไว้พี่น้อง เพราะว่าบ่าวน้องอยู่หน้าประจำเลยเนาะครับเนาะอยู่กับเพิ่นเลย อยู่นี่เลยแต่ก่อนบ่าวน้องไปเฮ็ดงานครับต้องเฮ็ดแนวปิดข้างบนไว้เพราะว่าเฮากันนกเนาะ เพราะว่าส่วนมากนกกดพี่น้องเนาะ นกกดเพิ่นจะมาลักกินกบเฮา นกกดหรือนกกระปูดเนาะครับพี่น้องเนาะ เพราะว่าพี่น้องแต่ละบ้านแต่ละพื้นที่เอิ้นบ่คือกันครับผม นกกระปูดตาแดง บ้านว่าน้องก็เอิ้นนกกดครับผม เพิ่นจะมากิน ลอยมากินข้าวเดียวพี่น้องลอยขาบไป ขาบไปเรื่อยเด้พี่น้อง ปู เป็นตาเบิ่งดีครับผม เจ้าคอเจ้าแคอยู่พี่น้อง พู้นครับพี่น้อง ก็อย่าลืมในช่องกบปลาพารวยด้วยครับเด้อ กดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวนองนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจเนาะ บ่าวนองก็จะเฮ็ดคลิปให้พี่น้องมาเรื่อยๆ ครับผม คลิปนี้ก็สวัสดีครับ